วันนี้งานที่อำเภอคอนสารนะคะ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันนี้งานที่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะคะ บ้านโนนคูนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาในชุดสี
มาเดี๋ยวมาโนนคูนบ่
มาโนนคูน
สายธารน้ำใจที่แฟนให้มา ผมกราบขอบคุณ ที่ท่านการุณไม่เคยแนงหน้า หลั่งไหลท่วมท้นจนล้นดวงจิต ทั่วทิศไม่ขาดสาย ซาบซึ้งทรวงในที่แฟนเมตตา ศรัทธาพระคุณเหนือยิ่งสิ่งใด น้ำใจไมตรี จะกี่เดือนปี ผมขอบูชา แรงเชียร์แรงใจไม่เคยขาด มาลัยก็ไม่มา ยากที่จะหาสิ่งใดทดแทน
เป็นหยัง
แบกกระสอบว่าเนี่ย กระสอบปูนบนวงเนาะ ฝนตกบ่มีไผเอาขึ้น แล้วขึ้นให้เขา ก็เลยยกมาเลย
อีหล่าจะไปกินอีกบ่ กินแล้วบ่ ข้าวปุ้นเด้ อีหล่ากินบ่ ติดเพชรไหม ติดเพชรไหมวันนี้ ติดไหมคะ โอเค วันนี้มาในธีมหวานแหววแหววแหวว หวานแหววแหววแหวว พี่จ๋าเตรียมตัวแล้วค่ะ วันนี้มาในชุดสีขาวค่ะ อุ้ย ผู้บ่าวส่ำน้อย เดี๋ยวแตกเหรอ
วันนี้มามี่ยังไม่เห็นเบคเลย เออ นั่นนั่นนั่น
ข้างเวทีครับ
ฮะ
เต้นอยู่ข้างเวทีครับเหงื่อออก
อ๋อเหงื่อออกเต้นข้างเวทีเอ้ยรอตอนนั้นทำเหมือนเบคเป็นไหมนะลูกทำเป็นไหม เอ๊ะ เอ้ยต้องทำให้เป็นดิต้องแอวอ่อนๆ
เดินมาห้าหกเจ็ดแปดเดินนางเดิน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 ตึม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 
บอย ยังบ่ได้
ศิลปินแผ่เงินนะครับ ศิลปินแผ่เงินนะครับมีแผ่เงินนะครับบอกเลยบางคนนะครับแต่งตัวเลย ศิลปินพระเอกนะครับมีแผ่เงินนะครับพระเอกมีแผ่เงินนะครับด่วนด่วนแต่งตัวเลยครับ ศิลปินพระเอกมีแผ่เงินนะครับ แต่งตัวเลยเจ้าภาพหัวตะบอก ศิลปินพระเอกมีแผ่เงินนะครับ
อ๋อก็เห็นเนี่ยล่ะถ้าเกิดมาเป็นคนก็ได้
ปวดพ่อ ยังว่าหลานสาวที่หลานสาวไปทางแท็กซี่ล่ะ พี่น้องมาหา หลานอยู่ข้างล่างดีกว่า มีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยรุ่น
อันนี้เรากำลังรอออกฉากที่สี่นะคะ กินข้าวกับอะไรมา
ผัดเผ็ดกบค่ะ
<laughs> ของใคร
แปลกเลยของพ่อจ๋าค่ะ
ของพ่อจ๋าโอ้ยแล้วพ่อจ๋ากินหรือยังคะลูก
ยังค่ะ
<laughs> ไม่กินก่อนพ่อจ๋า
หิวเขา ทำไมดั้งแหมบจัง
แม่ค่อยๆเสริมโตค่อยเสริมลูก
มีไม่ได้กันคิ้วหรอ
กันตอนเย็น
แม่อยู่บนแต่เราเพียง ตกเอียงเคียงหัวสุสีหาสมาลัยที่บอกมีวันเปลี่ยน ลงเมื่อลำเมืองด้วยเสน่ห์มาทักไว้ดีหมู่ใจเสียจังเวอ ส่งตาหน้าได้กับน้องใจเธอในที่ยากกว่าใจบอกกล้าเอ่ยบอกกล้าเว้าเขาดังกำละคน ใจว่าหุ่นแก้มชมพูมองหา
ลงไปยัง ลงไปยัง
พาน้องไปกวนกันคนนอน
ไปปลุกเพิ่นลุก
เออ ปลุกเพิ่น เพิ่นนอน ตื่นมาเลยบ่กล้านอนแล้วว่าซั่น
ในห้อง โอ้ย ในห้อง เป็นแฟนดวงบอน อยากชวนเรื่องอ่อนอ่อน ลงในถึงกิน กอดแล้ว กอดแล้ว
มาหนาวมาแล้ว
ปลาค่อปลาเข็งก็มีนะครับ
โอ้ย ขอมาไม่เยอะว่ะ
มาแลกก็แลก ขายก็ขาย พันปลา ปลาอีสบ ปลาตะเพียนมีเหมือน ปลาหูเลา ปลามีเหมือน ปลาค่อ ปลาเข็งมี
ต่อไปสำหรับโอกาสนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมคิดฮอดพี่ฮอดหมา หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายค่ะ
จำมาเลย
โอ้ ทำยังไง
ไปถ่ายรูป เจ๊
ครับ
เจ๊ไปถ่าย
สีสวยมากด้านหลังน่ะ แต่ด้านหน้าดูดิ
เอาพี่เสด็จตอนเด็กน้อยมาดิ พี่เสด็จตอนเด็กน้อยดิ ลองดู
เออ เฮ็ดไป เออ
อันนี้ก็เป็นน้ำเขาหัวยิกหัวหยอง
ย่างงามๆ มันนี่ย่าง ย่างสวยๆ ไป ย่าง เออ สวยๆ ไป
เออ เออ โอ้
จะถิ่มของแม่นะ
ย่างงามๆ อันนี้ตรงไหนคะ สวยๆ
ต้องไหนนี่
ต้องเอครับ
ต้องเอ
ผมมาหับจ้า